ต่อมาครับ มาตรา 863นะฮะมาตรา 863 ไม่ต้องมาคิดเยอะ สัญญาประกันภัยนั้นถ้าผู้ประกันภัยมิได้มีส่วนได้เสียนะครับมิได้มีส่วนได้เสียในเหตุการณ์ในเหตุที่ประกันภัยไว้นั้นไซท่านว่าย่อมไม่ผูกพัน สัญญานะครับตัวนี้เป็นอะไรฮะโมฆะ นะครับเป็นโมฆะเขาจะถามว่าสัญญาจะไม่ผูกพันเมื่อไหร่นะครับอย่าโดนโจทย์หลอกนะสัญญาไม่ผูกพันมีกรณีเดียวครับ ไม่ได้หมายถึงว่าไม่คุ้มครองนะไม่ผูกพันคือ ไม่มีเหมือนไม่มีสัญญามาตั้งแต่ต้นมีเงื่อนไขเดียวครับที่เขาจะไม่มีสัญญาจะเหมือนจะไม่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นคือไม่มีส่วนได้เสียคือคำว่าส่วนได้เสียคืออะไรส่วนได้เสียหมายถึงว่า สิ่งนั้นคงอยู่เราได้ประโยชน์สิ่งนั้นเสียไปเราเสียประโยชน์ นะครับซึ่งคนที่ถือว่าเป็นบุคคลที่มีส่วนได้เสียก็ได้แก่ใครบ้างครับเจ้าของ ชัดเจนว่าเจ้าของเขามีส่วนได้เสียในสิ่งนั้นหรือทรัพย์นั้นอยู่แล้วถูกไหมฮะ ต่อมาครับผู้ครอบครองหรือผู้ดูแลนะครับผู้ครอบครองคือใคร เรายกตัวอย่างง่ายครับผมเชื่อว่า หลายๆท่านนะครับที่เป็นนายหน้ามีรถของตัวเองและแน่นอนว่ามันก็มีน้อยคนที่จะซื้อสดได้ถูกไหมครับวันที่เราซื้อรถมาเราไม่ได้เล่มจริงมาอยู่แล้วนะครับเขาจะให้เป็นสำเนาเรามาแล้วชื่อของเรานะครับซึ่งเป็น คนที่ซื้อรถก็จะอยู่ในเรื่องของ ผู้ครอบครองลองไปดูนะฮะมันก็อยู่ในเรื่องผู้ครอบครองนะครับเราก็เลยสามารถทำประกันได้ในฐานะของผู้ครอบครองนะครับนั่นเองต่อมาผู้ดูแลรักษานะครับบางครั้งเนี่ยเอายกตัวอย่างง่ายครับมันก็จะมีการเอาของมาโชว์ถูกไหมครับเขาเป็นผู้พิทักษ์รักษาเขาสามารถทำประกันได้อันนี้ก็จะลักษณะผู้ดูแลกับผู้พิทักษ์รักษาจะคล้ายๆกันนะครับเราสามารถทำได้นะถ้ากฎหมายเราว่าเป็น2อย่างนี้นะครับ เจ้าหนี้สามารถทำประกันใครได้ครับเขาสามารถทำประกันตัวลูกหนี้ได้นะครับแต่ลูกหนี้ทำประกันเจ้าหนี้ไม่ได้นะครับสลับกัน ให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ เจ้าหนี้ถ้าลูกหนี้หายเจ้าหนี้ เสียประโยชน์ไหมเสียประโยชน์แต่ถ้าลูกหนี้อยู่เจ้าหนี้ได้ประโยชน์ไหมได้ครับแสดงว่าเจ้าหนี้มีส่วนได้เสียในลูกหนี้นะครับแต่ทางกลับกัน ลูกหนี้ถ้า เจ้าหนี้ยังอยู่ลูกหนี้เสียประโยชน์ถูกไหมไม่หายและเสียประโยชน์แต่ถ้าเจ้าหนี้หายได้ประโยชน์เพราะไม่ตรงตามเงื่อนไขของ ส่วนได้เสียส่วนได้เสียคืออะไรสิ่งนั้นตั้งอยู่มีประโยชน์ได้ประโยชน์นะครับสิ่งนั้นหายไปเราก็เสียประโยชน์ไปด้วยนั่นเองครับต่อมา ผู้มีสิทธิ์ตามสัญญานะครับ สมมติคุณทำสัญญาขึ้นแล้วเขามีสิทธิ์ตามสัญญาทำได้ครับ ผู้มีความรับผิดต่อบุคคลอื่นตามกฎหมายอันนั้นยังไงฮะเช่นแพทย์นะฮะ แพทย์เนี่ยตรวจผิดลืมผ้าก๊อซไว้ในท้องคนไข้วิศวกรออกแบบผิดนะฮะซื้อเหล็กผิดขนาดทำให้ตึกถล่มเนี่ยก็คือสามารถทำประกันได้นะครับ ผู้ที่คาดว่าจะเป็นเจ้าของทรัพย์ในอนาคตนะครับ ถ้าบอกว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยยกตัวอย่างง่ายเลยคุณเป็นลูกและเป็นลูกคนเดียวด้วย เป็นลูกคนเดียวเลยเป็นลูกสาวเดียวเป็นลูกชายคนเดียวเลย คุณแม่ก็ไปทำประกันบ้านไว้ทีกลัวบ้านไฟไหม้ เราก็เลยเดินไปบอกประกันนะครับ บอกว่าเฮ้ยผมอยากทำประกันบ้านหลังนี้นะครับ โดยที่ผมไม่รู้ว่าประกันได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ เพราะอะไรถึงได้ครับ เพราะนี่ไง เพราะเขาเป็นบุคคลที่คาดว่าจะเป็นเจ้าของทรัพย์นะครับ เพราะเขาเป็นลูกคนเดียว นะครับ ยังไงพ่อแม่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่เขาก็เป็นบุคคลที่ จะได้รับหรือจะเป็นเจ้าของทรัพย์นั้นในอนาคตอยู่แล้ว หรือบางครั้งคู่หมั้นอย่างนี้ครับ สามารถทำประกันได้นะครับ ประกันซึ่งกันและกันได้ เพราะว่าต่างคนคู่หมั้นนี่คือเป็นทางการนะครับ เพราะก็จะเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันในอนาคต แต่ถ้าเป็นแบบแฟนกันเนี้ยทำประกันกันไม่ได้นะครับ ลักษณะของตามกฎหมายท่านว่าไว้แบบนั้น นี่คือบุคคล 6 กลุ่มนะครับที่สามารถที่จะมีส่วนได้เสียและทำประกันได้นั่นเองนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนย้อนกลับฟังรอบนึงครับ เชื่อว่ามันทำให้ทุกท่านง่ายขึ้นแน่นอน ต่อมาครับ บุคคลผู้มีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนจะมีอยู่3คนนะครับ ถ้าเกิดเหตุแล้วจะได้รับค่าสินไหมทดแทนมีใครบ้าง ผู้เอาประกันครับ เช่นรถเสียหาย หรือคุณบาดเจ็บต้องเข้ารักษาตัวและทำประกันอุบัติเหตุหรือประกันของรถยนต์ไว้นะครับ ก็สามารถรับค่าสินไหมได้ อันที่2ครับ ผู้รับประโยชน์จะได้เมื่อไหร่ฮะ เอาง่ายๆเลย สรุปครับ ก็ได้เมื่อคนนี้ไม่อยู่ฮะ <laughs> ได้เมื่อคนนี้ไม่อยู่นะ ถ้าเป็นลักษณะของการอื่น แต่รถยนต์นะครับ บางทีเนี่ยเขาจะระบุผู้รับประโยชน์ถูกไหมฮะ ซึ่งเป็นไฟแนนซ์ ถ้ารถมันเสียหายทั้งคัน มันก็เหมือนว่าทรัพย์สินตายแล้วเขาก็จะยกให้ไฟแนนซ์ไปนะครับ เพราะว่าไฟแนนซ์ตัวเนี้ยลูกค้ามันต้องให้ไฟแนนซ์นะ เพราะไฟแนนซ์เป็นคนที่ซื้อรถแล้วเราก็ทำการซื้อต่อ ซึ่งเราเป็นแค่ผู้ครอบครองนะครับ ไป แต่ถ้าส่วนเหลือส่วนต่างมานี่มันก็ต้องมาคืนให้ครับผู้ประกันภัยนั่นเองนะครับ ส่วนผู้ที่ได้รับความเสียหาย เช่นใคร เช่นถ้าสมมติว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นอาจจะมีคนบาดเจ็บนะครับ ก็คือผู้เสียหายก็จะได้รับค่าสินไหมไปเช่นกัน คราวนี้มาดูว่า อันนี้เฉลยเลยนะ ไม่ต้องคิดเยอะ อ่ะ มาดูครับ ผู้มีส่วนได้เสียในกรมธรรม์นะครับ ก็คือบุคคล ที่เป็นทายาทโดยธรรมของผู้ประกัน อันนี้ก็คือถ้าผู้ประกันเสียชีวิตนะฮะ ไม่ต่างจากผู้รับประโยชน์เลยนะครับผม ไม่ต่างจากผู้รับประโยชน์เลยนะครับ ต่อมาครับ บุคคลที่จะได้รับความเสียหายนะครับ นี่ความเสียหายก็เหมือนตัวนี้เนาะ เหมือนตัวนี้เลยนะครับ บุคคลที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์บุคคลที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือคาดว่าจะได้รับนะครับ ก็เป็นบุคคลที่มีส่วนได้เสียในเรื่องของอะไรครับ เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าทรัพย์นะ ถ้าทรัพย์ก็จะเป็นบุคคล6ประเภทที่จะมาทำประกันได้นะครับ โอเค คราวนี้มาดูกันครับว่าลักษณะของส่วนได้เสียเนี่ยเราดูยังไงมาดูนะครับนายสอเช่าตึกนะครับ2ชั้นมีมูลค่า 1,200,000 บาท ในราคา เดือนละ 10,000 บาท โดยที่นายสอผู้เช่าได้ทำประกันอัคคีภัยตึกที่เช่านี้ไว้ทำประกันภัยตึกเลยนะ 800,000 บาท อีก1เดือนต่อมานะครับก็ทำประกันอีก 400,000 บาทนะครับ รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์รวมเป็นเท่าไหร่ครับ 100,000 บาท โดยทั้งสองกรมธรรม์นะฮะนายสอเป็นผู้เอาประกันภัยแล้วก็เป็นผู้รับประโยชน์ ต่อมาเกิดไฟฟ้าลัดวงจรไฟไหม้ทั้งตึกครับเสียหาย 200,000 บาท ตึกเสียหาย 200,000 นะ แล้วก็เฟอร์เนี่ยเสียหายแค่ 20,000 นะครับนายสอจะได้รับค่าสินไหมทดแทนอย่างไร สิ่งแรกนะครับโจทย์ข้อนี้อย่าเพิ่งไปหลงประเด็น เราต้องดูก่อนว่านายสอมีส่วนได้ส่วนเสียใน อะไรบ้าง ผมถามก่อนนะ ตัวตึกเนี่ย นายสอมีส่วนได้เสียไหม เราดูนะฮะ ส่วนได้เสียมีแค่บุคคลประเภทก็คือเจ้าของผู้ครอบครองผู้พิทักษ์รักษาใช่ไหมฮะผู้ที่คาดว่าอาจจะได้เป็นเจ้าของถูกไหมครับ ลักษณะประมาณนั้น แต่คำถามคือใน6ข้อเมื่อกี้นะครับ นายสอติดสักอันไหม เขาเป็นแค่ใครครับผู้เช่านะครับ ใน6ข้อนี้ นายสอไม่ติดสักอย่างเลยแสดงว่านายสอมีส่วนได้เสียของตึกไหม ก็คือนายสอไม่มีส่วนได้เสียกับตึกถูกไหมครับคราวนี้มาดูกันครับ ถึงเป็นผู้เช่านะครับไม่มีถือว่าไม่มีส่วนได้เสียในตัวตึกแต่เขาจะต้องมีส่วนได้เสียในอะไรครับ ในอะไรครับ นี่ไง เฟอร์นิเจอร์ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเอามาแต่งนะครับใน เรียกนะ ในตึกนี้เองดังนั้น ของของเขานะครับเขาต้องมีส่วนได้เสียแน่นอนวงเงิน 100,000 บาทเห็นปะ เพราะฉะนั้นมันก็จะซ่อมแค่เฟอร์ให้ครับวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทแต่คำถามคือเกิน 100,000 บาทไหมไม่เกินนะครับไม่เกินมันคุ้มครองแค่จุด คุ้มครองแค่เฟอร์นิเจอร์ครับเฟอร์นิเจอร์เสียหาย 20,000 จ่าย 20,000 ครับ ถ้าเฟอร์นิเจอร์หาย 50,000 ก็จ่าย 50,000 เฟอร์นิเจอร์ เสียหาย 100,000 ก็จ่าย 100,000 แต่ถ้าเฟอร์นิเจอร์เสียหาย 120,000 ครับจ่ายเท่าไหร่มันก็จ่ายแค่แสนเดียวครับเพราะว่าเขาจะไม่จ่าย เกินทุนประกันนะครับที่ตกลงกันไว้ให้ดูก่อนนะก่อนจะวิเคราะห์ไปในทางอื่นคุณต้องดูก่อนว่าเขามีส่วนได้เสียในสิ่งนั้นจริงไหม นะครับสิ่งไหนบ้างที่เขามีส่วนได้เสีย คิดง่ายๆครับสิ่งนั้นอยู่เขาได้ประโยชน์สิ่งนั้นหายไปเขาเสียประโยชน์หรือตกไปใส่บุคคลประเภทนะครับที่จะมีส่วนได้เสีย มาดู